ใน EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรวบรวมตั้งแต่
ครับ
EP ที่ 1 แล้วก็ EP ที่ 2 นะคะขยำรวมกันแล้วก็เอามาใส่ในเพลงค่ะ
ครับ อย่างนั้นเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับนายต้นตาลฮะและแน่นอนวันนี้เราอยู่กันในช่วง sounddd How to ครับ เราอยู่กับคุณครูไนซ์หรือโค้ชไนซ์อีกแล้ว เดี๋ยวให้ทักทายท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูไนซ์ด้วยนะฮะโค้ชไนซ์นะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะฮะ เอ๊ะ แล้ววันนี้โค้ชจะมาแนะนำเทคนิคอะไรกันดีครับ
โอเคค่ะ เพลงเนี่ยที่เราทำการร้องกันไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นท่อนฮุกของคุณสิงโตนำโชคนะคะ กับเพลงอยู่กับคนเหงาๆเราก็จะเพลงนี้แหละมาทำ exercise ด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะฝึกซ้อมไม่ได้ในเพลงเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะเนาะเพราะว่าพอเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการ delay บ้าง ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การเชื่อมโยงของโน้ตนะคะ เวลาที่เราร้องนะคะ
ครับ
โดยที่คนที่จะมาซ้อมกับเราก็เช่นเดิมนะคะ คนที่อยู่ข้างๆนี่เองนะคะ <laughs> ก็คือคุณต้นตาลนั่นเองนะคะ
ท่านผู้ชมครับผมจะเป็นหนูทดลอง
เราก็มี
เอ้ย ไม่ใช่เป็นนักเรียนฮะนะฮะให้ท่านผู้ชมทุกท่านเองนะครับผมเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผม แน่นอนครับว่าในวันนี้นะฮะอุปกรณ์ที่โค้ชไนท์ใช้เช่นเคยในส่วนของเสียงยังเป็นไมโครโฟน SOUNDVISION DM-89 ครับไมโครโฟนร้องไมโครโฟนพูดใช้งานได้อเนกประสงค์วันนี้ฟังเสียงใสๆเสียงชัดๆจากโค้ชไนท์ของเรานี่ผ่านตัว DM-89 ครับและภาพที่ใช้นะครับก็คือกล้อง SOUNDVISION เช่นเดียวกันฮะ HD 100 mini ในฝั่งของผมก็จะเป็น UHD 400 ที่เป็นระบบ Auto Framing ครับผม
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเริ่มจากการกดคอร์ดก่อน เพื่อให้เราเนี่ยนึกถึงเสียงที่เราได้ซ้อมไปคราวที่แล้วเนาะ
ครับผม
ว่ามันจะมีโน้ตอะไรบ้างนะคะ คอร์ดแรกเนี่ยเพลงนี้ก็จะมีความ เป็นแจ๊สนิดนึง มีความแบบคอร์ดที่ไม่ปกตินะคะ
อย่างนั้นเลย
ก็อาจจะเป็นความยากขึ้นมานิดนึง แค่นิดเดียวนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเราฟังบ่อยๆ แล้วมันก็สามารถเช็คได้ค่ะว่าเอ๊ะเราหูเพี้ยนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราจำโน้ตทุกโน้ตได้แล้วร้องเนี่ยมันยังฟังแล้วอยู่กลมกลืนอยู่ในคอร์ดเนี่ยก็แสดงว่าเฮ้ยหูเราใช้ได้นะ
อ๋อ อ๋อครับ
นะคะ นี่นะคะเป็นคอร์ดแรก ก็จะร้องว่า อยู่อย่างคนเงาเงา อย่างนี้นะคะ ถัดไปก็เป็นอยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ เอาเท่านี้ก่อนเนาะของฮุกนะคะ
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก่อนที่เราจะร้องแบบนี้เลย เราจะต้อง
วอร์มเรื่องเสียงก่อนทริ้วปากก่อนทริ้วปากก่อน
ทำยังไงคะ ใช่
ทริ้วปากก่อนแล้วก็อะไรนะวอร์มด้วยบันไดเสียง
ใช
ใช่ไหม่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้
งั้นเราจะเริ่มจาก
ท่านผู้ชมฮะ <laughs> ดีนะตอบถูกนี่รายการไลฟ์สดจริงนะท่านผู้ชม
<laughs>
ไม่ได้เตรียมกันไว้เลย <laughs> โอเคครับ
นะคะ เราจะเริ่มจากการ warm scale ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญต้องทำยังไงคะ ให้เสียงเชื่อมต่อเนื่องกันนะคะ
อ่า
หายใจเข้าลึก
ครับผม
ๆ ลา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 
อ่า โอ
ทีนี้ your turn
้ เอาแล้ว
คุณต้นตาแล้ว ไป
ได้ครับ ลา
ไปค่ะ
ลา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 
สังเกตอะไรไหมคะ เวลาที่เราร้องแล้วเราตั้งใจว่าจะให้เขา smooth ต่อเนื่องกันเนี่ย
นั่นน่ะสิ
กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยจะรู้สึกว่าเกร็งนิดนึง จะถูกใช้ทันทีเมื่อกี้อาจจะสังเกตไม่ทัน
ใช่
คุณต้นตาลองร้องอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ได้ได้ ลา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 
เป็นยังไงคะ
รู้สึกว่ามันเกร็งอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ คือการใช้เขาเรียกว่า support ในการร้องเพลงค่ะ เราจะถูกพอเราตั้งใจอ่ะ เราคิดที่สมองใช่ไหมคะ
ครับ
กล้ามเนื้อของเราถูกใช้อัตโนมัติเลย
อย่างนั้นเลยเออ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 
เนี่ย พอเรา vocal exercise แบบนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น เวลาที่เราร้องเพลงนานๆ หรือว่า กำลังจะขึ้นเสียงสูงอย่างเงี้ย ความชำนาญตรงนี้ค่ะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ส่งให้เราไปร้องโน้ตนั้นๆถึงได้แบบง่ายๆเดี๋ยวจะมี vocal exercise เพิ่มมาอีก vocal exercise หนึ่งค่ะ
ครับ
นะคะ เป็น vocal exercise นี้ค่ะ มาเมมีโมมู อย่างนี้นะคะ เหตุผลให้ทำ exercise นี้เพราะอะไร เราต้องการให้จากเมื่อกี้อะค่ะ การเชื่อมโน้ตกันแล้วใช่ไหมคะ ทุกโน้ต แต่เราไม่ได้เปลี่ยนสระ เวลาเราร้องเพลงจริงๆ มันจะมีสระ
อ๋อครับ
จะให้สระแต่ละสระในแต่ละประโยค ในแต่ละคำเนี่ย มันมีการเชื่อมของตำแหน่งเสียงได้ยังไง ก็คือการฝึกตัวนี้ค่ะ ให้ตำแหน่งเสียงมันนิ่งอะค่ะ
ครับ
มาเมมีโมมู นี่คือตำแหน่งเสียงนิ่ง
อืม
คุณต้นตาลองสิคะ
ผมยังตีความอยู่เลยต้องพูดว่าอะไรมาเมมีโมมูอย่างนี้เลยเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่เวลาพูดอย่างเมื่อกี้มันคือเป็นห้วงอีกแล้ว ความชัดของสระอะค่ะ มันจะชัดน้อยลงนิดนึงจากเวลาที่เราพูด
อ่า
เวลาที่เราพูดมา
ครับ
เม มี โม มู มันชัดใช่ไหมคะ
อืม
แต่พอเราต้องการเชื่อมเนี่ย
ครับผม
ความชัดมันจะน้อยลงนิดนึง มันจะเป็น มา
อ๋อ
เม มี โม มู เพราะมันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน มันจะเป็นเหมือนเส้นเดียวกันร้อยอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ถือว่ายอมรับได้นะอ่าโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ มันก็ยังชัดอยู่ ยังฟังออก
ครับผม
เชิญค่ะ คุณต้นตาลเดี๋ยวฟังเสียงก่อนเนาะ จำเสียงแม่นๆ
ครับ
แล้วก็มาเมมีโมมูนะคะ
ครับผม มาเมมีโมมู
เก่งมากค่ะ ทีเนี้ยมันเริ่มเชื่อมแล้ว
โอเค
แต่ว่ามันไม่เชื่อมเพราะว่าคุณต้นตาลยังแอบหายใจ ขอลมเดียวยาวๆ
เออ
ประโยคทั้งประโยคยาวๆ
เดี๋ยวลองดู ได้ได้ได้ ได้ได้เอานะ
ค่ะ ฟังโน้ตค่ะ
มาเมมีโมมู อ่า
สิ่งที่นายสังเกตนะคะ
นะ
ตอนเนี้ย
ครับ
พอเราไปสั่งสมองว่า มาเมมีโมมู มันก็เลยเป็นห่วงค่ะ ลองทำแบบนี้ดู ถ้าเกิดว่าใช้มือในการสั่ง
อ่ะ
มาเมมีโมมู ดูซิว่าจะเปลี่ยนไหม
ได้ครับผม
โอเคค่ะไปค่ะ
มาเมมีโมมู ได้ไหม
ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ ดีขึ้นค่ะ
โอ้ เราฟังตัวเองไม่ออกจริงๆนะครับโค้ชต้องให้คนอื่นฟังให้จริงๆนะเนี่ย
<chuckles> ก็นิดนึงนิดนึง แต่จริงๆอ่ะ สามารถที่จะอัดเสียงแล้วก็ฟังได้ เวลาเราร้องไปเลยเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราฟังไม่ออกหรอกค่ะ อัดเสียงตัวเองอะค่ะ
อืม
แล้วกลับมาย้อนฟังว่า เอ๊ะ ฉันร้องอะไรออกไปอย่างเงี้ย ก็จะช่วยได้
ครับ
ซึ่งสมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันดีมากๆเลย ทั้งใน iPhone แล้วก็โทรศัพท์ธรรมดาก็สามารถเป็น Memo Record ได้แล้วที่เป็นแบบเสียงอะนะคะ
ครับผม
ทีนี้เราก็ซ้อมมาเมมีโมมูไปแล้ว ทีนี้เหลืออะไรคะ ซ้อมลมในแต่ละประโยค
อ่า
พอเราเข้าในเพลง อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราซ้อมทริลปากกับเพลงอะค่ะ ในประโยคนั้น
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ๆ ค่ะ มันก็จะเป็น อย่างนี้ก่อน โอเคค่ะ สำหรับการที่เราจะทำทริลปากหรือการทำแบบ bubble นะคะ บางคนก็เรียก bubble เนาะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาสำหรับเพิ่งเริ่มฝึกร้องเพลงใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ปัญหายากมากก็คือทำไม่ได้ <chuckles> นะคะทำเป็น
โอ้ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ เป็นประโยคยาวๆทำยังไม่ได้ อาจจะเพราะว่ากล้ามเนื้อหรือว่าความชำนาญในการปล่อยลมตรงเนี้ยยังไม่คุ้นเคยนะคะสิ่งแรกที่เราต้องหาก็คือเราหาตำแหน่งให้เจอก่อนว่าถ้าเราทำ
อ่าครับ
ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งครั้งอ่ะให้ได้ก่อน
ครับ
แล้วก็หาไปค่ะหาตำแหน่งจนกว่าจะได้
อ้า ว
พอได้เสร็จปุ๊บอะค่อยๆเพิ่มโน้ตไปอย่างเงี้ยค่ะ มันถึงจะทำได้
โอ้ครับเพราะว่าผมเมื่อกี้ที่ผมลองไงมันติดปัญหาตรงที่ว่า
คุณ โอเค ค่ะ
ไม่ค่อยกระพือไงทั้งที่ปากผมนะปากใหญ่เนี่ย
<laughs> คุณต้นตาลลองโน้ตหนึ่งก่อนไหม
โอ้ต้องฝึกนะ เออท่านผู้ชมต้องฝึกนะผมก็ยังทำไม่ได้นะไม่ใช่ว่าผมทำทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะลองโน้ตเดียวลากยาวๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ตำแหน่งปึ๊บ ดูสิโน้ต
อ่า
สวยเลย
ใช่ แล้วทีเนี้ยทำให้มันนิ่งมีคุณภาพกว่านี้ก็คือ ทำให้เราเนี่ยควบคุมปริมาณลมได้ในแต่ละประโยค จะทำให้เราเนี่ยเก็บลมได้เยอะ
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยลม control ลมในการร้องอ่ะได้ดี
อืม
เราจะรู้เลยว่า ทั้งประโยคเนี่ยมันใช้ลมเดียวได้ เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
คือเหลือเยอะเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเรา control จากตรงนี้ได้
โอ้ รู้เลยอ่ะเดี๋ยวขอซ้อมอีกทีนะโค้ชนะ
ได้ค่ะ
ไม่ออก ไม่ออก
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้กว่าจะได้นะท่านผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
นี่แค่โน้ตเดียวนะฮะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสิ่งที่ทำได้คือกด
ครับ
pause ไว้ตรงนี้แล้วฝึกก่อน
อ่า นะฮะเออ
<laughs> พอได้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดเล่นต่อ <laughs> มาที่ exercise ถัดไปใช่ใช่ที่เพิ่มโน้ตแล้วเราก็จะเข้าสู่เพลงนี้นะคะ
เราก็เพิ่มโน้ต นะฮะ
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะคะ
ครับ
กด pause ไว้นะคะ แล้วก็ซ้อมจนกว่าจะได้
ครับ
แล้วก็ไปต่อกับเราจากจุดนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมฮะผมก็ยังไม่ได้นะฮะไม่ต้องกังวลไปนะ
<laughs>
<laughs> ดีฮะครูเขาปล่อยของนะท่านผู้ชม
คุณต้นตาลก็ได้แล้ว
<laughs> ครับผมอ้าวว่ากันไปครับ
เมื่อกี้เราได้แล้วเนาะถ้าจากตรงเมื่อกี้พอ
อ่า
bubble หรือทิวปากได้แล้วนะคะ
ครับ
เราก็จะใช้การใช้
ครับ
exercise เนี้ยค่ะ เข้ามาในแต่ละประโยคของเพลง
ครับ
ก็จะเป็น แล้วก็ไปถัดไปใช่ไหมคะ เป็น อยู่กับความเดียวดายก็จะเป็น แต่ถ้าเราคิดว่าเราแม่นโน้ตมากๆแล้วอะจริงๆก็คือเราไม่ต้องกดคอร์ดใดๆเลย เราแค่แบบ
อืมอืม
หายใจ
ครับ
หายใจ แล้วก็หายใจ
อืม อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะ จะรู้เลยว่าลมเหลือเยอะมากคือแบบร้องได้สบายๆนะคะ
ต้องบอกว่าโค้ชของเราเนี่ยปอดไม่ใช่มนุษย์มนาท่านผู้ชม
ปอดมนุษย์ค่ะปอดมนุษย์
แซวแอบแซวแอบแซวโอ้โหลมหายใจนี่ห้วงหายใจนี่ยาวมากกลั้นหายใจได้ลึกมากนี่แสดงว่าปอดยังดีอยู่นะฮะบริหารสู้โควิดนาทีนี้
ค่ะ
นะครับ
นะเนี่ยการซ้อมร้องเพลงก็จะทำให้เราปอดแข็งแรงนะคะ
เออนะท่านผู้ชมดีนะเนี่ยเป็นผลพลอยได้เออ อ่ะต่อครับ
ทีนี้พอซ้อมจากตรงเมื่อกี้เสร็จใช่ไหมคะ ซ้อมเมื่อกี้นี้เพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ปริมาณลมที่เราจะต้องใช้ในแต่ละโน้ตในแต่ละหนึ่งห้องของเพลง
ครับ
นะคะพอเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปขั้นถัดไปก็คือเราจะเริ่มใส่เสียงลาลาลาที่เราซ้อมกันไว้เมื่อคราวที่แล้วเช่นกันจำได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อจากทริวก็เป็นไล่เป็น
ใช่
มอสอ่า
จากทิวก็ไล่ไปเป็น ลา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 ให้มันต่อเนื่อง ลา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 
อ่า
ลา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  ลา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 
อ๋อแค่นี้ก็ สุดยอดแล้ว
อันนี้แบบ basic ถ้าเราจะให้มันเพราะหมายถึงในอนาคตที่ฝึกเก่งๆแล้วเราก็สามารถเพิ่ม dynamic ได้นะคะ
ครับ
dynamic คืออะไรก็คือความหนักเบาของเสียงเช่น เราฝึกได้ตั้งแต่ตอนเสียงลาเลยนะยังไม่จำเป็นต้องเข้าเนื้อ
ครับ
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  อย่างเงี้ยค่ะ
มีการแบบว่าเขาเรียกว่าไงไวบราโตกันอะไรนะลูกคอโอ้โหตายแล้ว
ใช่ vibrato ค่ะถูกต้องค่ะเป็นศัพท์เทคนิคนะคะ <laughs> vibrato
นะฮะ เล่นกีตาร์อยู่เลยพอนึกออก
อ่า ใช่ใช่เป็นจริงๆ
ครับผม
vibrato นี่เป็นภาษาแบบละตินอิตาเลียนอย่างค่ะที่ใช้เป็นคำศัพท์ทางเทคนิคค่ะ
อ่า ครับนั่นน่ะสิจะทำได้ไหมเนี่ยผมไม่เคยมีลูกคอด้วยนะโค้ช
ใช่ โอ้ยลูกคอนี่เดี๋ยวเราต้องไปฝึกแยกค่ะ
อ๋อมันฝึกได้
จะยังไม่รวมในแบบฝึกหัดนี้ใช่ใช่มันมีวิธีฝึกค่ะ
มีคำถามไหมนะโค้ชนี่คือคำว่าลูกคอนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าพรสวรรค์ใช่ไหมมันฝึกได้ใช่ไหม
<laughs> ฝึกได้
อ๋อเหรอผมเข้าใจว่า
มันมีฝึกได้
เป็นเหมือน optional ติดตัวมานะว่าใครมีฟังก์ชันเนี้ยก็คือมีลูกคอใครไม่มีก็คือจะไม่มีลูกคอไปตลอดเลยผมเข้าใจมาอย่างนี้ตลอด
เข้าใจว่าอะไร อ๋อ อยู่ที่เราฝึกหรือเปล่าฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นลูกคอไม่ว่าจะเป็นโน้ต
อ่า
R&B ไม่ว่าจะเป็นเหมือนเพลงลูกทุ่งที่ยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างคือการฝึกทุกอย่างคือการฟังทั้งหมดนะคะ
ครับ
ฉะนั้นมีความหวัง คุณเริ่มวันนี้คุณก็จะร้องได้ดีในอนาคตค่ะ
ลุยไปด้วยกันท่านผู้ชม
ทำได้ทุกคนแน่นอนใช่ใช่
ครับผม ต่อเลยฮะ
โอเค เราต่อ exercise ต่อพอเมื่อกี้เราได้เรื่องของโน้ตแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับผม
ลาแล้วเราหาความต่อเนื่องของเสียงแล้วทีนี้เราก็จะเข้าบทเพลงจริงๆโอเคทีนี้คุณต้นตาลลองร้องเป็นแบบลาก่อนไหมคะ
อืม ได้ฮะ
อ่า
ได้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 
ลานี่น่าจะทำได้เนาะเพราะว่าอาจจะง่ายกว่า
ครับ
<laughs> ทริลนะคะ
ลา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 โอ้
สวยงาม <laughs> โอเคทีนี้เราลองพอฝึกแบบนี้เป็นคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะมั่นใจว่าตัวเองเสียงต่อเนื่องแล้วนะคะถ้ายังไม่ได้ทำยังไงคะคุณต้นตาล
ครับ ย้อนกลับไปข้อแรก
สำหรับคุณผู้ชม
<laughs>
ใช่ย้อนกลับไปข้อแรกพอถึงข้อนี้จะทั้งให้เสียงต่อเนื่องกันทำยังไงคะกด
ครับผม
pause ค่ะซ้อมค่ะ
อ่าซ้อมก่อน
<laughs> ซ้อมก่อน
นะฮะทริลปา
นะเสร็จแล้วก็
ไล่บันไดเสียงลานะฮะ
ที เสร็จแล้วก็มาที่
เออนะครับ
ทีนี้เข้าเนื้อเพลงเลยคุณต้นตาลเอาแบบนิ่งๆ smooth หายใจดีๆแบ่งช่วงหายใจดีๆแล้วก็ไปทีละท่อนนะคะ
ผมร้องเลยใช่ไหม
ใช่ตั้งคีย์ให้ก่อน
อ่า ได้อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ เมื่อคิดถึงเธอ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะเมื่อกี้เราซ้อมกันถึงกันนี้
เอานะโอเค ครับผม
โอเคค่ะเมื่อกี้สักครู่คุณต้นตาลร้องไปถือว่าโอเคนะแต่ว่านะอยากเพิ่มตรงส่วนของหางเสียงนิดนึง
อ่า
นะคะเมื่อกี้ร้อง อยู่อย่างคนเงาเงา ให้มันยาวหน่อยอยู่กับความเดียวดาย
โอ้ผมหมดลม ครับ
แม้ใครจะมองว่าทุกทุกเนี่ยให้มันยาวทุกให้มัน smooth แต่ฉันกลับสุขใจเมื่อกี้ร้องอย่างเงี้ยค่ะแต่ฉันกลับสุขใจ
ครับ
มันสั้นไปมันเลยไม่เพราะ
ใช่ หมด <laughs>
<laughs> จริงๆมันก็หายใจเฮือก
สารภาพเลย
แต่ฉันกลับสุขใจ เอาใหม่ไหม
เออ ครับผม
เอาใหม่นะคะทำได้ทำได้ทุกคนทำได้มา
ครับ ได้ได้ แน่นอนนี่ อยู่อย่างคนเหงาเหงา
หายใจ
กับความเดียวดาย
อันนี้เพราะมากเอาแบบนี้เลย
โอเค
หายใจ
แม้ใครจะมองว่าทุกข์
เยี่ยม
แต่ฉันกลับสุขใจ
หายใจ ใจนี่มันเป็น ใจ
อืม
ใจขออีกทีค่ะ
ครับผม
แม้ใครจะมองว่าทุกข์ไปค่ะ
แต่ฉันกลับสุขใจ
ตอนนี้ใจเป็นอย่างนี้ใจ
ได้ไหมครับ
ใจ
นั่นน่ะสิ
มันคือ ตอนนี้ต้อง รู้สึกสุขใจและเวลาเราพูดคำว่าสุขใจเนี่ยลองพูดคำว่าสุขใจสิคะ
สุขใจครับ
สุขใจแบบสุขใจจริงๆอะ รู้สึกจริงๆกับมัน
อาแบบ รู้สึกก็คือสุขใจอย่างงี้
เวลาที่เราบอกว่าสุขใจ ช่องปากเรากับการปล่อยเสียงเรามันเป็นยังไงคะ
ครับ มันรู้สึกมันผ่อน
ใช่นั่นแหละค่ะเราจะเอาสิ่งนี้เข้าไปใช้ในเพลงค่ะ
ครับ
แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แล้วยังไงต่อคะ
แต่ฉันกลับสุขใจ
พอขึ้นเลย <laughs> พอขึ้นแล้ว
โอเควันนี้ผมยังฟังไม่
เทคนิคก็คือเวลาที่เราทำได้แล้วอะค่ะ
ครับ
ทำได้แล้วเราต้องทำซ้ำสัก 2-3 ครั้งเพื่อให้กล้ามเนื้อแล้วก็ส่วนต่างๆในร่างกายจำว่ามันร้องแบบนี้นะ
ครับ
คือเราต้องจำที่เราร้องถูกอะอันที่เราผิดอย่าไปจำ <laughs> ฉะนั้นต้องทำซ้ำเวลาทำถูกแล้ว
อา ลองดูก่อนเราก็ อือๆๆ
มาเอาใหม่นะคะ
ท่อนนี้นะ แต่ฉันกลับสุขใจ
เพราะมากได้แล้ว
ครับ
ทีนี้เอาทั้งหมดเลยนะคะ
อาจะลองดูนะ
ตั้งแต่ต้นจนถึงสุขใจเนาะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปสำหรับ
อา
EP นี้
ครับ
โอเคค่ะมาค่ะ
อยู่อย่างคนเหงาๆอยู่กับความเดียวดาย
หายใจ
แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ
อ๋อ ไพเราะเพราะพริ้ง <laughs> ดีขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆแล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะกับทุกๆประโยคของเพลงก็คือหลักคืออะไรคะทบทวนกันก่อน
อา
1 เราทริลปากก่อน
ครับผม
2 เราทำ vocal exercise ในเรื่องของมาเมมีโมมูแล้วก็ vocal exercise ในเรื่องของการจำโน้ตก็คือลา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 ใช่ไหมคะโดเรมีฟาโซลาทีโด
ผม
นะคะเพื่อฝึกการจำโน้ตด้วยนะคะแล้วสุดท้ายก็คือทำเสียงลาในแต่ละประโยคนะคะ
เออ ครับ
และสุดท้ายคือเข้าในแต่ละประโยคแล้วก็ซ้อมหายใจซ้อมอารมณ์ที่เกี่ยวกับเพลงนั้นๆนะคะในแต่ละท่อนแล้วก็แยกท่อนซ้อมไปทีละท่อนทีละท่อนไปเรื่อยๆทำแบบนี้ซ้ำวนลูปอย่างเงี้ยค่ะจนจบเพลงก็จะได้1เพลงที่เราสามารถที่จะร้องได้เพราะขึ้นที่สำคัญที่สุดอย่าลืมที่จะใช้การอัดเสียงนะคะมาช่วยในการที่เราเนี่ยจะ จดจำนะคะแล้วก็มาฟังตัวเองว่าเอ๊ะเราร้องมีอะไรต้องแก้ไขไหมหรือว่าส่งให้ผู้รู้ก็ได้หรือว่าส่งเข้ามาในNellie
ครับ ครับ
B ค่ะ
ได้เดี๋ยวทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับโอ้ใครจะไปคิดนะโค้ชนะท่านผู้ชมครับโอ้โหการร้องเพลงเพลงหนึ่งแต่ก่อนนี่ร้องแบบไม่คิดอะไรเลยนะ
ค่ะ
ไม่เคยมาซ้อมก่อนอะไรก่อนนะคว้าไมค์ได้ร้องปุ๊บเลยแต่โอเคถ้าเกิดเราร้องเอาสนุกสนานท่านผู้ชมนะแบบนั้นมันก็ไปได้ล่ะแต่ถ้าใครอยากที่จะแบบฝึกฝนตัวเองแบบ practice นะแบบว่า up skill หน่อย
พัฒนาต่อใช่
นะฮะถ้าชื่นชอบในการร้องเพลงจริงๆหลงใหลในการร้องเพลงจริงๆนี่แหละฮะท่านผู้ชม ติดต่อโค้ชนายได้ฮะท่านผู้ชมครับ
<laughs> ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ครับผม แล้ว เราจะมี EP ต่อไปไหมเป็นเรื่องอะไร
EP ถัดไปเนื่องจากว่าเราร้องแล้วใช่ไหมคะเทคนิคสำคัญถัดไปก็คือเราจะมาฝึกเรื่องการใช้ไมโครโฟนกันดีไหม
นั่นแน่น่าสนใจฮะ
เอ๊ะ เนาะเพราะว่านักร้องกับไมโครโฟนนี่เป็นอะไรที่แยกกันไม่ออกเลยยังไงก็ต้องเป็นคู่หูที่ต้องไปด้วยกันตลอดอยู่แล้วเนาะเราก็จะรู้ว่าการจับไมค์ยังไงใช้ตำแหน่งเสียงยังไงกับโน้ตตัวไหนที่ควรระวังอย่างเช่นแบบโน้ตสูงๆมากๆและเป็นบางสระอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องดึงไมค์ออกจากปากห่างใกล้ไกลระยะมันมีแค่ไหนเพื่อให้เสียงมัน
ครับ
smooth ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมประมาณนี้ไหม
ขอให้มีความสุขในการร้องเพลงกันทุกคนค่ะ
แน่นอนเลยฮะ EP ถัดไปอย่าพลาดติดตามชมนะท่านผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้โค้ชนายด้วยเข้าไปติดตามเพจของแกได้ท่านผู้ชมครับนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมและโค้ชนายขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ